คลื่นวิทยุ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า โดยคุณจี๊บเทพอาจ กวินอนันต์ ผู้ก่อตั้งและบอสอ้อมพิยดาอัครเศรณี MD จับมือพันธมิตรทางธุรกิจ เตรียมจัดงานบิ๊กงานแห่งความภาคภูมิใจของคนไทย กับงานอีเวนต์ยักษ์ใหญ่ครั้งแรกของไทยที่จะปิดสยาม จัดงาน SIAM HALLOWEEN ปิดสยามมันสยอง เพื่อปักหมุด Landmark สยามสแควร์ใจกลางกรุงเทพรับเทศกาลฮาโลวีน โดยงานนี้คลื่นวิทยุ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ได้จับมือร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินจุฬาและ ดี วี แปด ที่ใจป้ำลงทุนกว่า สามสิบ ล้านบาท เนรมิตสยามสแควร์ให้กลายเป็นดินแดนสุดหลอน พร้อมกิจกรรมสุดมันและฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินกว่าร้อยชีวิต ที่จะทำให้ได้วีดกรี๊ดแบบสุดเสียง งานจัดขึ้นตลอด สาม วันเต็ม ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สยามสแควร์
งานในวันนี้เป็นยังไงคะ
คุณจิ๊บสักนิดนึงครับ
ก็เป็นงานที่เอ่อเราจัดมาเพื่อแถลงข่าวนะครับ ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะมีงานที่เอ่อน่าจะ ทำให้ทุกคนมีความสุขได้นะครับเอ่อเป็นธีมฮาโลวีนเนี่ยซึ่งก็แน่นอนว่าเอ่อได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเอ่อจากสปอนเซอร์เองหรือว่าจากทางจุฬาจากทางสยามเองก็ตาม น่าจะเป็นงานที่ น้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนสามารถมาจอยได้นะครับว่าไงคุณน้อง
ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ตั้งใจ อย่างที่ได้ยินบนเวทีแล้วก็เป็นความฝันของทุกๆคนคิดว่าในวัยเด็กก็อยากจะแบบว่า อยากจะแต่งตัวฮาโลวีน trick or treat กันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเมืองไทยได้มีอีเวนต์แบบใหญ่ๆ เหมือนต่างประเทศบ้างเนี่ย เราก็เลยลองคุยกับอ่ะเป็นตัวแทนพูดแล้วกัน ลองคุยกับสยามสแควร์แล้วก็เขาก็อนุญาตให้เราได้ปิดทั้งสยามเลย แล้วก็ decorate ทั้งสยามเลยนะคะ เป็นเหมือนงานฮาโลวีนใหญ่เลยทั้งสยามเลย แล้วก็มีทั้ง decorate มีทั้งเอ่อผีจริงแล้วก็ ไม่ไม่ผีผีแต่งตัวมา
จริงด้วยเหรอ
เอ่อเหมือนจริงผีแต่งตัวมาเหมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมงานด้วย แล้วก็มีเอ่อเวทีคอนเสิร์ตถึงสองคอนเสิร์ต แล้วก็มีอีเวนต์ มีจัดประกวด มีเต้นแฟลชม็อบ มีต่างๆ เยอะแยะมากมาย แล้วก็เอ่อศิลปินกว่าร้อยชีวิต เออ ต้องไปดูที่ key visual ที่เรา ปล่อย on air ไปแล้วว่ามีใครบ้าง ก็จะมีกิจกรรมทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็จะมีเอิ่ม มี กาชาปองด้วย แล้วก็ร้านอาหารทุกร้านที่มาร่วมกิจกรรมกับเราก็จะมี signature ซึ่งร้านอาหารดังๆ ทุกร้านก็จะมี signature ที่เป็นเกี่ยวกับฮาโลวีนให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแต่งตัวเป็นผีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ศิลปินทุกเบอร์ ที่จะมาขึ้นกับเราเนี่ยก็ say yes แล้วกับการที่เขาจะแต่งตัวมาร้องเพลงในลุคของฮาโลวีนทุกๆท่านเลยค่ะอ๋อมีหยินวอ มีบอน มีพลอมีลาสวานพริกซี่พ็อกซี่แบมเพอร์เซส เยอะแยะมากมายอย่าง last one
เยอะมากเยอะ
ใช่ครับ
ที่ รวมตัวกันยากมาก ซึ่งก็รวมตัวกันที่นี่ เออมีเจฟด้วยเจฟซาเตอร์ โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะ กว่าร้อยคนเลยต้องไปดูที่ที่คีวิชวล
ก็มี
ต้องขอบคุณคุณก๊อฟด้วย
ครับ ก็มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ตุลาคมนี้นะครับ
คุณก๊อฟก็เป็นเป็น
ก็อยากให้
partnership กับเรานะคะ ค่ะ
ก็จริงๆ อยากฝากให้เอ่อ น้องๆ แล้วก็ทุกคนในกรุงเทพอยากให้มาร่วมสนุกในกิจกรรมฮาโลวีนครั้งนี้กันที่สยามสแควร์นะครับสามวันนะครับใช่
ค่ะ